สาวอีสานพาแซ่บสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวอีสานได้ขนมจีน ขนมจีนซาวน้ำปลาร้าจ้า น้ำปลาร้ารสแซ่บจ้า ต้มแต่น้ำปลาร้าพี่น้องจ้า ต้มน้ำปลาร้าอันกับลูกชิ้นปลาใส่ลงไป ซ้ำนี้ก็นัวละจ้าพี่น้องจ้าโรยพริกป่นโรยเม็ดสะตอพี่น้อง ปลาร้ารสแซ่บจ้า มาจ้าพี่น้องจ้า แซ่บๆกับสาวอีสานจ้า ผักก็มีคือเก่าจ้าและดิ พริกหวานพี่น้องสลัดคอส สะระแหน่จ้า ชีลาวเก็บในสวนพี่น้องจ้าหัวหอมแขกมาจ้าแซ่บๆกับสาวอีสานจ้า มากิน ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้ากับสาวอีสานจ้า โคเละได้จ้าพี่น้องจ้า สาวอีสานมัน บ่ได้ซื้อปลาซื้อหยังมาไว้เนาะจ้าพอดีมีน้ำปลาร้าก็ต้ม นัวคือกันจ้าพี่น้องจ้ามาค่ะสด อืม อืม อืมนัวแทนนัวว่า มาจ้ะยาวเลยบาด สะระแหน่ใส่ลงไปเลยพี่น้องจ้า แซ่บๆจ้ะ มีซีเหล้าเข้ากันคักได้พี่น้อง อันดับแรกม้วนก่อนพี่น้องจ้ะ คำใหญ่ๆมาจ้ะ แซ่บพี่น้อง สตอมีแต่เม็ดใหญ่ๆพี่น้อง ผักชีในสวนกำลังงามพี่น้อง ว่าน้ำปลาร้าพี่น้องจ้ะ อืม สดสตอพี่น้องจ้ะ สตอแพ็คนึงใส่หมดเลยพี่น้อง แรดิตพี่น้อง แนวมักเนาะจ้ะขนมจีนกินยามใดก็บ่เบื่อ ซาวแต่น้ำปลาร้าก็แซ่บจ้ะ แซ่บพี่น้อง กินกับชีลาวหอมจ้ะพี่น้อง ช้อนนี้ตักบ่ถนัดพี่น้องจ้ะ เส้นไหลออก <laughs> แซ่บพี่น้อง ไปแล้วจ้าพี่น้องจ๋าแซ่บหลาย เอาละจ้าพี่น้องจ๋า ถ้ามักคลิปสาวอีสานก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวอีสานพาแซ่บจ้าพบพ้อกันคลิปหน้าจ้า